มีที่บ้านเป็นเป็น เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย
อื
นะครับท่อออกอย่างนี้โปรอาร์มเอ่อ
ม
swing arm
อ๋อ
ทรงประมาณนี้
ห้าร้อยเนี่ยทรงคล้ายๆมันจะเป็นท่อคู่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีท่อออกท้ายอีก
ใช่ arm ยกขึ้นครับ
อ่าคือเรียกได้ว่างานแปลงทั้งหมดงานแปลงทั้งหมดนะฮะมีพื้นฐานมาจาก เฟรมของตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับดูก็รู้แล้วนะฮะถ้าคนเล่นรถจะรู้นะครับ เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ใช่แบบว่าเป็นปลายหลอกนะครับอันนี้คือท่อแยกเพราะว่ามันเป็นสองสูบนะครับลักษณะเครื่องยนต์ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ที่คุ้นเคยนะครับ วาย พี บี เอส ลองเบิ้ลหน่อยอยากสัมผัสดู สำหรับ Yamaha ผมดูออกแล้วลักษณะของสูบเรียงมันจะมีความ รู้สึกว่ามัน smooth กว่า รู้สึก smooth กว่าสูบวี ฟังจากเสียงก็รู้นะครับท่านผู้ชมฟังนะ อ่ะผมถ่ายตัวเครื่องให้ดู มันจะมีความหวานกว่า เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือเสน่ห์สูบเรียง สองจังหวะ รู้สึกบีดติดมือนะ น่าสนุกครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากด้วยกันนะครับ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ นะครับย้ำ ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ บอกเลยที่นี่เต็มอิ่มจุใจแน่นอนนะครับสำหรับสายเกมนะครับอย่าลืมนะครับแอดไปเลยครับที่ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ วันนี้ผมอยู่ที่ Variety Garage นะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วได้ลงไป ก็เป็นการรีวิวเรียกได้ว่า พามาดูรถในโกดังต่างๆแต่คันนี้เมื่อวานจอดคลุมผ้าอยู่ด้านนู้น แต่เนี้ยเรามาเปิดฉายแสงให้ทุกคนได้ดูกันแล้วฮะว่าอืมเป็นไปได้จริงเป็นไปได้จริงในที่นี้หมายถึงว่า เป็นรถ เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดูไหมเหมือนไหม มันไม่น่าพูดว่าเหมือนดิเราจะเรียกว่าอะไรนะ มีความแบบใกล้เคียงแต่จะบอกทุกคนนะที่ผมบอกว่ามีความเหมือนแต่ไม่ใช่ เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ ก็คือมันไม่ใช่ เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ โดยตรงนะครับถึงแม้เราจะใส่ fairing fairing สไตล์อย่างนี้หน้าอย่างนี้นะฮะอันนี้มัน ถ้าว่าตามตรงมันเหมือนหน้า เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด เหมือนมากๆคล้ายๆกัน คล้ายๆกันมากๆเพราะเป็นไฟแล้วก็รูปทรงแต่ถ้ามองกันจริงๆ detail ลึกๆก็อาจจะมีความแตกต่างจาก เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่า อันนี้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทางผู้สร้างนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขามีความฝันเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะเอามา มาเป็นแบบอย่างอย่างเช่นแต่ละคนเนี่ยอาจจะ รุ่นเนี่ยยอมรับว่าหายากแล้วก็ราคาสูงมากๆในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยมีคนปล่อยอะไรพวกนี้แต่ถ้าอันนี้เป็นงานสร้างเราอาจจะเห็นการที่เขาแบบว่า มาสานฝันแล้วกันเราใช้คำนี้นะฮะงั้นเดี๋ยวเชิญผู้สร้างโปรเจกต์ได้ไหมครับเชิญฮะ เชิญพี่ยุทธนะครับ Variety Garage พี่ยุทธเชิญเชิญอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลัง ผมถามเลยแล้วทำไมทำไมถึง เรียกได้ว่าอยากจะทำอย่างนี้ขึ้นมาโปรเจกต์เนี่ย
เออจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้นะฮะมันเกิดจาก เกิดจาก ต้องเท้าความไปก่อน
โทษนะครับอ่าคุยได้นะครับตามตามสบายชิวๆพี่
อ่าโอเคครับ ต้องเท้าเท้าความไปก่อนนะฮะว่า
ครับ
คันนี้เกิดมาจากโนวาสองสองศูนย์
อืม
ก่อนเพราะว่า มีเพื่อนท่านหนึ่งนะฮะที่เขาได้ได้ติดตาม
อ่าอ่า ครับ
โนวานะครับที่ที่เวรีวิวไว้ด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
อ่าก็เป็นเพื่อนที่เราขี่
อืม
รถ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย กันนะครับ
ครับ
เป็นเป็นกลุ่ม ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ก็เลยมีความ มีสารตั้งตั้งต้นมาก็คือเครื่องยนต์
อ่า
เครื่องยนต์สองสูบสองสูบเรียง
เฮ้ยลืมเราลืมลืมถามเมื่อกี้
อ่าฮะ
อันนี้คือถึงแม้จะเราจะทำรูปทรงให้เหมือนสองร้อยห้าสิบซึ่งเครื่องก็เป็นสองร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
ครับก็คือคำว่าคำว่ารถ custom มันมันเป็น
อ๋อ
งานความฝันแล้วแต่เราจะสร้าง
อ่าอ๋อเหรอฮะ
นะครับเป็น custom
อ่าดูกันดูกัน
นะครับซึ่งตอนนี้ไอ้รถไอ้เครื่องเนี้ยพอดีที่บ้านเขาเนี่ย
ครับผม ครับ
มีตำนานในเรื่องของเครื่องเครื่องนี้มันติดอยู่กับรถคันหนึ่งซึ่งคุณพ่อเขาหรือ
ครับ
ญาติเขาเนี่ย ก็ได้มีความผูกพันกับเครื่องเครื่องนี้
อ
นะครับก็เลืย
ม
สอบถามและส่งมาให้พี่เนี่ยได้ custom
ครับ
จึงเกิดมาเป็นโมเดล เอ็น เอส อาร์ สองห้าศูนย์ นะครับ
ที่ที่ที่เกิดทำไมทำไมต้อง เอ ดี อาร์ สองร้อยห้าสิบทำไมต้องเป็นโมเดลนี้
เพราะว่า เพราะว่าหนึ่งมันเป็นสองเครื่องสองจังหวะ
ครับ
สองเราก็ต้องการในรูปที่เขามีที่บ้านเป็นเป็น เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย
อื
นะครับท่อออกอย่างนี้โออาร์มเอ่อ
ม
swing arm
อ๋อ
ทรงประมาณนี้
ห้าร้อยเนี่ยทรงคล้ายๆมันจะเป็นท่อคู่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีท่อออกท้ายอีกอ่า
ใช่ arm ยกขึ้นครับ ก็เลยได้ คิดและวางแผนกันก่อนว่าจะไปยังไง
ครับ เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจได้ไหมพี่
ครับ ซึ่งในการสร้างเนี่ยมันใช้เวลาเพราะว่าแต่ละอย่างเราต้อง
อืม
สั่งมาบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ไม่ธรรมดานะครับทุกๆคน ก็ ราวๆเวลาที่ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับบอกกล้องหน่อยฮะ
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งมันเป็นงานอินดี้ฮะทำไปเรื่อยๆ
อินดี้หมายถึงว่า ทำทำตามแบบ feel ได้ไหมมันเป็นงาน custom มันไม่ใช่แบบว่า
ทำตาม feel ครับ หนึ่งหนึ่งคือตาม feel สองอะไหล่แต่ละชิ้นเราต้องรอ
อื ม
รอนะฮะไม่ว่า
ครับ
จะเป็นชุดสีไม่ว่าจะเป็นการวางเครื่อง ล้ออะไรต่างๆมันต้องรอ
ครับ
นะครับ upside down เราก็ต้องไป ทำใหม่นะครับล้อเลยต่างๆ
เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันว่าการที่ custom เนี่ย เรียกได้ว่ายัดของอะไรเข้าไปบ้างเดี๋ยวเราจะมาค่อยเจาะเจาะลึกกันทีหลังนะฮะ
จริงๆวันนี้นะครับเจ้าของเขาก็มารับรถแล้ว
อ๋อเป็นวันรับรถด้วย
นะครับ ใช่ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้เจ้าของได้มา
ได้เลยฮะ
มาชมมาคุยกันด้วยนะครับ
งั้น งั้นตอนนี้เดี๋ยว ผมไปหยิบกล้องมาถ่ายเองดีกว่านะมันก็ได้แบบถนัดถนัดหน่อยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการเปิดรายการให้ดูกันนะฮะว่าการที่อยากมีสองร้อยห้าสิบสักคันหนึ่งก็ในเมื่อหาหายากเหลือเกินแล้วก็ราคาสูงอะไรพวกเนี้ย
อ่าได้ได้
ทำเองก็ได้ไม่ยากนะครับถ้าใครมีแนวคิดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ลองดูลองดูแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าฮะอันนี้ก็ผมเข้ามาซูมใกล้ๆท่านผู้ชมได้ดูนะครับอันนี้คือการนี่คือเรียกได้ว่างานแปลงทั้งหมดงานแปลงทั้งหมดนะฮะมีพื้นฐานมาจาก เฟรมของตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับดูก็รู้แล้วนะฮะถ้าคนเล่นรถจะรู้นะครับ เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเฟรม
ก็ผมมีย้อนหลังอยู่นะฮะในเรื่องของการขั้นตอนการทำ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับก็อยู่ในหน้าเฟซผมนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมก็
ครับ
จะมีขั้นตอนไว้
อ๋อ
มันก็มันก็เป็นงาน custom ที่ หลายๆคนอาจจะได้เห็นแล้ว
ผมถามตรงๆเลยครับพี่ยศรู้สึกว่ายากไหมสำหรับงานสไตล์นี้
ผมว่ามันเป็นความสุขที่พอสำเร็จแล้วเนี่ยความว่ายากมันไม่มีแล้วฮะแต่ตอนทำเนี่ย
อืม
มันมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ไม่ยากครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว ไม่ยากอย่างที่คิดแต่ต้องใช้
ใช่
เขาเรียกว่าศิลปะนิดนึงได้ไหมใช้คำนี้
ใช่ ใช่เพราะว่าถามว่ายากไม่ยากอะผมทำคนเดียวทั้งระบบ
อื
<laughs> มัน
ม เฮ้ยดูเนียนตานะฮะใช้ได้นะครับปลายท่อเป็นปลายท่อสองก็ซึ่งก็เป็นท่อแยกอยู่แล้วเนาะพี่ยุทธเนาะ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเป็นปลายหลอกนะครับอันนี้คือท่อแยกเพราะว่ามันเป็นสองสูบนะครับอันนี้เครื่องยามาฮ่าเลยครับพี่ยุทธ
ครับ Yamaha อาร์ แซด สองห้าศูนย์
เป็นสองเรียง
ครับสูบเรียง
สองสูบเรียง
สองคาบิล
feel ก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้า เอ อาร์ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆสูบ V แต่เรียกง่ายๆว่าสูบ L นะฮะ การทำงานก็จะต่างกันนิดหน่อยผมว่านะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมเลยให้ฟังก็ได้ฮะ
เอ้ยเราไปตรงนู้นก่อนผมเห็นมันเด่นๆอันนี้คือเรียกได้ว่าตัวต้นแบบที่ทำให้เจ้าของรถที่เขาแบบตัดสินใจให้พี่ยศเนี่ย
อ่าได้ ใช
คั่สตอมเพราะว่าคือคันนี้เลย
ใช่ คือเขาดูแล้วเขาก็มีความคิดว่า เขาอยากสานฝันแล้วมันเป็นไปได้
อ
นะครับก็เลยืเริ่มจากคันนี้แหละ
ม ก็สวยเหมือนเดิมนะพี่ยุทธนะ
ครับ
คันนี้ก็ยังสวยในสายตาผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ความ เขาเรียกว่าความ unique ความเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่ถือว่าสูงมากๆขับไปข้างไหนน่าจะคันเดียวในไทย
ครับ
เผลอๆในโลกด้วยไม่มีใครเขาทำ นะฮะอันนี้พูดได้เต็มปากนะครับว่าคันเดียวในโลกนะครับใช้เวลาปีเศษๆพอที่จะแบบว่า ถามตรงๆเลย พี่ว่าใช้งานได้ดีไหม
ใช้งานได้ดีฮะผมก็ลองวิ่งแล้วครับ
ลองวิ่งแล้ว
ลองวิ่งแล้ว
เทสแล้วทุกอย่าง
ใช่ คืองานงาน
แต่ถ้า
custom เนี่ยอย่างรถยนต์เขาก็ บางทีตัวถังเป็น
ครับ
กระบะแต่เอากระดองคลาสสิกมามาใส่
อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะมันมันก็เป็นเป็นความสุขได้หลายอย่าง
อ๋อ
อ่าอย่างอันนี้เราเราก็เหมือนเอา body ของตัวนี้มา
ครับ
แต่แต่ในเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของ ทู ที นะครับ
ครับ
คือเจ้าของเนี่ยเขามีความประสงค์แค่ต้องการเอาไปจอดที่บ้านเสพความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อรถแท้เนี่ยมูลค่ารถแท้ไปแปดแสนเจ็ดแสน
ครับ
กับอันนี้เราทำขึ้นมาก็ถูกกว่าเยอะแยะแต่มันได้ มันได้ความสุขที่เขามีเครื่องที่เป็นเครื่องจากที่บ้านเขามานะครับเป็นเคืรื่องที่มีประวัติ
อ ม เรียกได้ว่าสารตั้งต้นอา
ใช่สารตั้งต้นเป็นเค่รื่องที่มีประวัติความสุขบ้านเขามา
จริงครับพี่ยุทธ
พอเครื่องตัวนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าของมาอธิบาย
ก็เดี๋ยวเชิญเจ้าของมาดีไหมฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญคุณเบนซ์หน่อยครับสวัสดีคุณเบนซ์
เดี๋ยวยืนใกล้ๆพี่ยุทธเลยนะฮะเดี๋ยวไมค์ไมค์เขาใกล้ๆอะไรอยู่ไมค์ด้วยกัน
เนี่ยฮะก็ขี่ ซี บี พันสามด้วยกัน
อ๋อเหรอครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าของรถ
สวัสดีครับคุณเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าของรถอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวจะบอกให้นะตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ทำรถมาวันเนี้ยเพิ่งมาเห็นวันแรก
ครับ
ไม่เคยมาดูรถเลยตั้งแต่ทำมา
อ๋อ แปลกเนาะ
โทร
เนี่ยสุดยอด
ได้แต่โทรคุยกัน
บางคนเขาโอ้ยบางคนเขาอาจจะคุมทุกเม็ดก็ได้นะเพราะว่าเขาเขา
ฮะ
โอ้
จ่ายเงินจริงไหมพี่ยุทธเนาะใช้คำนี้นะ
ใช่ แต่ทำด้วยใจกันจริง
โอ้สุดยอด
ถ้าผมคุม อย่างนั้นเนี่ยงานอาจจะออกมาไม่ใช่แบบนี้เพราะว่ามันเป็นงาน
อืม
จินตนาการเนาะ
ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่งานที่ว่าใช้ความรู้ในเชิงวิศวกรต้องเป๊ะๆอะไรเงี้ยแต่
ๆครับ
อ
อ่า
เป็นงานจินตนาการล้วน
ใช่
ื มก็พี่ก็เป็นการให้เกียรติทางเจ้าของการาดไว้ให้เขาดีไซน์
ใช่ ผมจะบอกจะบอกคุณยุทธอยู่เสมอว่าถ้าหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์ไม่ดีนะหรือหรือหรือทำแล้วคิดอะไรไม่ออกเนี่ยอย่าเพิ่งทำนะให้ไปเที่ยวก่อนไปขี่รถ
ครับ
อ่า
เที่ยว แล้วแล้วอยากทำวันไหนแล้วค่อยทำ
<laughs> อ๋
ครับ
ไม่ต้องรีบ
อเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะ
ก็ไม่ไม่มีการกำหนดว่าต้องเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ครับ อื มนี่ แล้วรู้สึกเห็นครั้งแรกรู้สึกพึงพอใจไหมครับ
ครับ
ก็ประทับใจครับ พอใจเพราะว่ามันเป็นรถที่ มีตำนานมาจากเครื่องเครื่องยนต์นี้
ครับ
จริงๆรถคันนี้มันเป็นรถ อาร์ อาร์ แซด ที่ที่เป็นของเพื่อนพ่อผมแต่ว่า
อ๋อเหรอฮะ
เพื่อนพ่อผมเนี่ยเขาขี่ไม่ไหวแล้วเขาก็จอดไว้แต่ว่า
ครับ
เขาก็ป่วยแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาก็ให้พ่อผมเนี่ยไป ไป ไปไปไปรับมอบรถคันนี้คือเขาอยากจะมอบให้พ่อผมเพราะว่าเมื่อก่อนขี่รถเที่ยวมาด้วยกัน
ต้อง ครับต้องเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวเอาใหม่
เริ่มต้นของรถคันนี้คืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นรถคันนี้ก็คือมันเป็นรถของเพื่อนพ่อผมก็คือ Yamaha อาร์ แซด สองร้อยห้าสิบ นะฮะ
ครับ
ก็สมัยก่อนนี่พ่อผมก็จะขี่รถพวกนี้แล้วก็ขี่มากับเพื่อนพ่อผมก็จะใช้ซูซูกิรุ่นเสือโคร่งสามร้อยห้าสิบ
ครับ
ซีซีสองสูบเหมือนืกันแต่ตอนนี้
อ ม
รถคันนั้นมันผ่านน้ำท่วมอะไรต่ออะไรก็ไม่ไม่อยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมีแต่แต่เครื่องยนต์ อาร์ แซด สองร้อยห้าสิบ คันนี้ซึ่งเขาก็วันหนึ่งเขาก็โทรมาหาพ่อผมว่าอยากจะมอบให้ให้รถคันนี้กับพ่อผมแต่ว่าสภาพแล้วเนี่ยมันมีแค่โครงกับ
ครับ อ๋อ
กับกับเครื่องเท่านั้น พอพอผมเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าผมเคยเห็น รถต้นแบบคันนี้โนวา
ใช่ครับ
ที่ที่คุณยุทธเขาได้ได้
ครับ
custom มาเป็น สองเครื่องยนต์สองสูบสองร้อยยี่สิบซีซี
ครับ ครับ
แล้วก็บวกกับได้เห็น ได้เห็นภาพ พวกห้องห้องซ่อมต่างๆอะไรพวกนี้ฮะเกี่ยวกับ
อื ม
shelf เกี่ยวกับ stand ดูแล้วมันได้มาตรฐานก็ติดตามเขาอยู่พอสมควรจึงจึงโทรมาคุยพอโทรมาคุยปรึกษาว่าเฮ้ยผมอยากจะทำรถอันเนี้ยแต่ว่าผมไม่ต้องการเป็นโครงยามาฮ่านะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ผมอยากได้เป็น เอ็น เอส อาร์ เหมือนห้าร้อยที่เวนการ์ดเนอร์
อื ม
ที่เป็นแชมป์โลกปีแปดเจ็ดเขาขี่ซึ่งเวนการ์ดเนอร์ขี่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นเบอร์สิบนะฮะปีปีแปดเจ็ดใช่ออกท่อคู่แบบนี้เป็นห้าร้อยซีซี
ครับ ใช่ไหมฮะ ครับ อืม
ในยุคนั้นนะฮะ ก็ปรึกษาเขาอยู่เขาบอกว่าทำได้ไหม
ครับ
เขาก็เอาไปทำการบ้านแล้วก็โทรบอกผมว่าทำได้ผมก็เลยส่งรถคันนี้มา ส่งส่งส่งซากรถคันนี้นะ
ครับ
มามาให้เขาทำ
อ่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น
ครับจุดเริ่มต้นจะมาตรงนั้น ฮะ
ที่มาของคันนี้แล้วเห็นครั้งแรกรู้สึกพึงพอใจไหมฮะ
ก็พอใจครับพอใจมาก
เพราะว่าไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ส่งซากมา
พอใจมาก ใช่ตั้งแต่ส่งมาปี ประมาณปีเศษๆก็ผมไม่เคยมาที่นี่เลยเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
<laughs> อื ม ครับ
แต่ก็ได้โทรคุยกันโดยตลอดแล้วก็ไว้ใจ ในการ โอนเงินค่าชำระค่าซื้อนู่นซื้อนี่อะไรต่างๆคุณยุทธจะส่ง
ครับ
result ให้ผมตลอด
อ
ครับทำให้มั่นใจว่าที่นี่
ืม
ทำงานได้มาตรฐานตามที่ผมต้องการ
ครับแสดงว่าใจหนึ่งก็ชอบกัตเนอร์ในยุคนั้นแล้วก็
ใช่ใช่
ลอตแมนทีมฮอนด้าอะไรอย่างนี้รู้สึกว่ามัน
ครับ ใช่ ไมเคิลดูฮานยุคนั้นจะมีไมเคิลดูฮานนะฮะ
ครับ
เอ็ดดี้ลอสัน
ครับ
แล้วก็เวนการ์ดเนอร์พวกนี้ฮะจะจะโด่งดังในยุคนั้น
อ
วาเลนติโนรอสซี่นะฮะในยุค
ืม
ห้าร้อยซีซีสองจังหวะผมผม
World จี พี ประมาณนี้นะ
ใช่ ยุคยุคก่อน MotoGP ยุคนั้นจะถ่ายทอดสดช่องเก้าครับถ้าใครเคยดูในยุคนั้นช่องเก้าช่วงเที่ยงคืนนะ
อ่า อ๋อ
บริษัทสปอร์ตอิมแพคจะถ่ายทอดการแข่งขัน
เป๊ะมาก
ผมไม่เคยพลาดครับ
เป๊ะมากครับอันนี้คือสาวกนะครับทุกๆคนถ้าถ้าใครเคยดูก็ รู้กันนะฮะใช้คำนี้นะฮะ
ครับ ตอนนี้ก็ไม่เคยพลาด
อื้อหือ
สักสนามหนึ่งจะติดตามตลอด
สุดยอดสุดยอดครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับความรู้สึกมากมากขึ้นแล้วถ้ากลับไป
ครับ ใช่เพราะเป็นสองสูบ
กลับไปจะใช้ไหมคิดว่าต้องใช้ไหมหรือว่า
ผมกะเอาไปก็คงจะไว้ขี่ไปกินกาแฟ
อ๋อใช่ชิวๆนะ
หรือไม่ก็ จะ จอดในบ้านแล้วก็
ครับ
เอาเอาไปดูให้คุณพ่อเห็นเพราะว่า
อืม
มันเป็นมันเป็นจุดเริ่มต้นมาจากเพื่อนพ่อผมครับ แล้วพ่อผมก็บอกว่าเขาดีใจมากที่ที่ที่เอามาทำแบบนี้
อืม
นะ พ่อยังบอกเลยว่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวพอ พ่อขอลองหน่อยนะพ่อผมเจ็ดสิบสามนะครับ
โอ้โห
แต่แต่เขาอยากจะขี่
คุณพ่ออายุเยอะจัง โอ้
แต่ตอนนี้เจ้าของรถตัวจริงเนี่ยไม่ไม่อยู่แล้วนะฮะเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ เจ้าของทาง อาร์ แซด
ใช่เจ้าของโดยตรงเลยฮะ
อืม ก็เอาง่ายๆคือเจ้าของเครื่องแล้วกันนะครับ
ครับเสียชีวิตไปแล้ว
เจ้าของเขาเรียกว่าเจ้าของเอ่อสารตั้งต้น
ครับ
อ่ะผมจะซูมให้ทุกคนได้ดูอันนี้กัน อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ ลักษณะเครื่องยนต์ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ที่คุ้นเคยนะครับ วาย พี วี เอส เห็นกันไหมเดี๋ยวก่อนโฟกัสกัน ฮึบ
มาแล้วเดี๋ยวก็จะติดเครื่องให้ชมเลยครับเบล
ฟึบ ฟึบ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 เพิ่มแสงให้ดูนี่ วาย พี วี เอส อ่ะลดแสง ติดเครื่องได้ไหมพี่ยศ
ได้ครับได้
มาจัดจัดให้ผมหน่อย
เปิดโชค เปิดโชคสักนิด
ต้องต้องฟังเสียงหน่อย
อ่า มีวัดนั่นวัดนี่ครบเลยนะฮะ custom bike ครับ สุดยอด เฮ้ย feel ได้อยู่นะ ผมว่าโอเคนะ ผมขออนุญาตลองเบิ้ลหน่อย อยากสัมผัสดู สำหรับยามาฮ่า ผมดูออกแล้ว ลักษณะของสูบเรียง มันจะมีความ รู้สึกว่ามัน smooth กว่า รู้สึก smooth กว่าสูบวี ฟังจากเสียงก็รู้นะครับท่านผู้ชม ฟังนะ อ่ะ ผมถ่ายตัวเครื่องให้ดู มันจะมีความหวานกว่า เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือเสน่ห์สูบเรียง สองจังหวะ รู้สึกบิดติดมือนะ
เลยครับ
น่าสนุกครับ ขออนุญาตปิดครับ เฮ้ย เอาเป็นไงบ้างครับ เจ้าของรถฟังงี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้โหขนขนลุกครับขนลุก
จริงใช่ไหมฮะ
เพราะเสียงมันออกมาระหว่างหนึ่งสูบกับสองสูบเนี่ยถ้าได้ยินเสียงเราจะรู้สึกแตกต่างไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใช่ ใช่ครับ
ฮะ
แต่อันเนี้ยอย่างที่ผมได้คุยในกล้องเมื่อกี้ก็ ผมใช้ ดี อาร์ สองร้อยสิบ อยู่เนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าคันเร่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยไอ้สูบเรียงจะ smooth กว่าแต่ถ้า
อืม
V เขาจะแบบเรียกได้ว่าดิบกว่า
ฮะ
อารมณ์ก็คล้ายๆ วี โฟร์ กับ
ใช่ใช่คล้ายๆโปรอาร์มกันนี้ฮะ
Inline สี่สูบใช่ครับ จะแตกต่างกัน
จะได้เรื่อง เรื่อง torque
สองจังหวะก็เหมือนกัน อันนี้ดูแล้วอุ้ยเสียงเพราะหวานเจี๊ยบเลยนะ ดูแล้วทางเจ้าของรถปลื้มนะพี่ยศนะ ก็ยินดีกับผลงาน custom อันนี้ด้วย
ครับครับผมก็มีความสุขที่เขาชอบนะครับคุณเบนก็ชอบ
อื ม ก็ถือว่าประหยัดงบไปเยอะเนาะใช่พี่
ครับ มันมันจะไปอ้างอิงกับรถนั้นเราไม่ได้อ้างอิงเราเป็นคัสตอมความสุข
ครับ ใช่ ก็ถือว่ามี สองร้อยห้าสิบ เอ็น อาร์ เป็นต้นแบบแล้วกัน แต่ว่า ผมว่ายังไงก็ขี่ได้สบาย ฟังเสียงเมื่อกี้โอ้ผมบอกเลยว่าทางเจ้าของรถนี่อาจจะขับบ่อยนิดนึง ตอนแรกบอกจะไปจอดใช่ไหมผมว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะดูทรงแล้วเนี่ย
ช่วงแรกก็อาจจะขี่โชว์ในในเมืองสักหน่อยฮะเมืองปราจีน
<laughs> ใช่ครับอาจจะ อาจจะขี่บ่อยนะครับ ดูทรงแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความสุขร่วมกันนะฮะคน
ให้น้อง
ครับ
คนทำก็มีความสุข
อือหื
เจ้าของก็มีความสุข
อ
ๆใช่ฮะ
ครับแต่จริงๆพวกเราก็ขี่ ซี บี พันสามกัน
ครับ
นะครับ
โอ้มาผมว่ามาสไตล์นี้ก็ก็อีกอีก feel นะ
โอเค
เป็นอีก feeling นะฮะ
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทางพี่ยุทธก็มีสองร้อยห้าสิบก็นั่นแหละ
ใช่ก็เดี๋ยว นะสองร้อยสิบ
จัดไปฮะเดี๋ยวไปขี่กับผมดีกว่าแน
ไปไปไปทัวร์กันห่น่อยเดี๋ยวไปทัวร์ด้วย
แต่ผมชอบผมชอบผมชอบเสียงมากๆก็รายละเอียด detail ต่างๆก็ swing arm ที่เห็นเห็นก็แกมมาใช่ไหมครับพี่ยศ
ใช่ครับ
swing arm แกมมาก็ upside down นี่ของอะไรครับ
Upside Down นี่จะเป็นของตระกูลซูซูกิครับ
ซูซูกิใส่นิชินสีทองนะครับ
ครับผม
อ๋อ
คือแต่ละรายการเนี่ยมันจะเป็นลูกผสมที่เอามาลงตัวที่สุด เอามาให้มัน match กันได้ที่ได้มากที่สุดนะครับก็ล้อล้อหลังเนี่ยจะเป็นของ
มี
ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ swing arm แกมมา นะครับ
<laughs> แค่นี้ก็สามยี่ห้อนะเดี๋ยวก่อนนะยามาฮ่าซูซูกิฮอนด้าใช่ไหมฮะแล้วก็มีอะไรอีกมีคาวาไหมคันนี้
นะครับ ใช่ แต่ว่าไม่มีครับ
อ๋อตกใจ
มันเป็นเป็นรถคนรถคนดีรถคนบ้า
เออ
อ่าแล้วก็รถสายยาผสมไป
อ๋อ
อ่าความสุขล้วนๆครับผม
ใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้นะครับ
ก็แฮชแท็กแฮชแท็กความสุขล้วนๆ
เป็นไปได้นะครับใครบอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่านี่คืองาน custom ที่รวม สามสายพันธุ์ซูซูกิฮอนด้ายามาฮ่ารวมไว้ในคันเดียวกัน สุดยอดจริงๆนะครับ
ก็จะให้ใกล้เคียงกับ ห้าร้อยซีซีมากที่สุดเนาะ
ครับ feel ได้ครับ
เพราะมันเป็นมันเป็นทรงเดียวกับห้าร้อยซีซีในยุคนั้นครับ
feel ได้ครับพี่ feel ได้ชอบเลยนะฮะ
เวนการ์เนอร์จะขี่เบอร์สิบ
โอ้อย่างนี้ต้องหาหาหมวกกันเนยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ มีครับมีครับหมวกกันเนอร์มีอยู่
<laughs> ผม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 ยังอยากได้แล้วเพราะว่าผมว่ามันคลาสสิกดีนะ
แต่วันนี้เอาของดูฮานมา
คือจริงจริงๆอ่ะจริงๆแล้วนะครับคุณเบนซ์เนี่ยเขามีเสื้อมาก่อนรถื
อ ม
อ่ามีเสื้อไว้อยู่ตัวหนึ่ง
ใช
เตรียมไว้สำห่รับสำหรับคันนี้เลย
โอ
ผมซื้อมาผมยังไม่เคยใส่เลย
้
ซื้อเสื้อตัวนั้นมาจากพี่ช้างไทยเนาะก็ไม่ไม่เคยใส่
ครับ อื
ก็กะว่าจะจะมารับรถคันนี้
ม ครับ
จะจะมาใส่ถ่ายรูป
เป็นเสื้อเป็นเสื้อกาดรอตแมนใช่ไหม
ใช่รถแมนฮอนด้าฮะ
โอ้ยผมก็มีพี่ยุทธมันต้องมีจริงไหม
ต้องมี
นี่
ถ้าขี่รอตแมนมันต้องมี
แต่ไซส์พี่มันไม่มี
<laughs>
เออใช่แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นที่เขามาขายก็จะเป็นพวก M พวก L มันจะไม่ค่อยใหญ่
ฮะ ไซส์ใหญ่ไม่ค่อยมี
ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับงาน custom จาก Variety Garage
ครับ ครับ
ผลงานล่าสุดและจะมีผลงานอีกไหม
คือผลงานต่อไปผมก็จะเป็นงาน custom ของผมเองนะครับเพราะว่าในเรื่องของการรับงานผมผมไม่ได้รับไม่ได้รับทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ ได้
นะครับเฉพาะคนเฉพาะเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ
ฮะ เรียกได้ว่าผมใช้คำว่าออก product มาปีละตัวดีไหม
ใช่ ก็ก็ปีหน้าก็จะเป็นตัวเล็กใจใหญ่
<laughs> น่า
นะฮะก็จะเป็นอ่าประมาณมันรถเล็กๆแต่เครื่องพันสองเนี้ย
เฮ้ย
อ่าอะไรประมาณ
น่าสนใจครับ
ครับผม
ผมขอเป็นสองล้อได้ไหม
สองล้อครับเดี๋ยว
นะต้องอย่างนั้น
น่าจะเป็นสองล้อแล้วแหละ
ต้องงั้นแน่นอนนะฮะผมจะได้มาถ่ายอีกนะครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณทางเจ้าของรถนะที่ผมมาถ่ายทำในวันนี้นะครับก็ ใครเห็นคันนี้ทักได้ติดต่อได้นะอยากจะชวนไปขี่ก็ เรียนเชิญนะครับ
ตามที่ผมบอกนะครับ อย่าลืมนะครับ at inw สิบ